พาดหัวข่าววันนี้บัตรคนจนเดือนกรกฎาคม 63 เหลือสวัสดิการอะไรบ้าง หลังรับเงินเยียวยา 3,000 บาทไปแล้ว ข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจนะครับ โพสต์เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ผ่านไปแล้วสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการอื่นของรัฐ เช่นเราไม่ทิ้งกันเป็นต้นรายละ 3,000 บาท เป็นการจ่ายรวดเดียวเข้าบัตรคนจนโดยครอบคลุมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมกรกฎาคม 2563 เดือนละ 1,000 บาทเป็น เงินทั้งสิ้น 3,000 บาท ซึ่งได้เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม 2563 จนถึงวันสุดท้าย วันที่ 9 กรกฎาคม 2563 แม้เงินเยียวยาจะจ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีมาตรการอื่นที่จะได้รับในเดือนกรกฎาคม 2563 อีกหลายสิทธิ์ดังนี้ 15 กรกฎาคม 2563 สิทธิการคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หมายถึงหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนคิดเป็นจำนวน 5% ของยอดที่ใช้จ่ายไปโดยเงินที่คืนจากส่วนนี้ แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด 500 บาท ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 โดยจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money สามารถรูดออกมาเป็นเงินสด หรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้สามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป ทั้งนี้อัตราภาษีแยกเป็น 3 ส่วนได้แก่ 1% เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตร ต้องจ่ายอยู่แล้วเมื่อนำบัตรไปใช้จ่าย จากเดิมที่ต้องจ่ายเต็ม 7% ส่วนอีก 5% เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับการคืนในเดือนถัดไปที่ผ่าน e-money สำหรับ 1% สุดท้ายจะถูกนำเข้าไปในกองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรคนจน 18 กรกฎาคม 2563 สิทธิที่จะได้รับในวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 เป็นโครงการที่มีระยะเวลาการ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ถึงกันยายน 2563 รวมระยะเวลาทั้งหมด 11 เดือน หากนับจากเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับสิทธิส่วนนี้อีก 2 เดือนต่อจากนี้เท่านั้น โดยมีสิทธิ์ที่จะได้รับดังนี้ สิทธิส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือเดือนละไม่เกิน 100 บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สิทธิส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ 230 บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้าบัตรให้ 230 บาท ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ เงินพิเศษเข้าบัตรที่ 15 ของทุกเดือน สิทธิเงินพิเศษผู้สูงอายุได้รายละ 50 และ 100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปจนถึงเดือนกันยายน 63 โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ 15 ของเดือน โดยเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เช่นกัน ขอขอบคุณสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจครับ